ปู่บี้ ปู่บี้ ดารุมะคืออะไรอ่ะ จี้ไปทางไหนก็มีแต่คนพูดว่า ดารุมะ ดารุมะ มันคืออะไรอ่ะ
อืม น่าจะเป็นชื่อของอาหารญี่ปุ่นนะ
ป้าติ๋ว ดารุมะคือชื่ออาหารญี่ปุ่นเหรอ
อืม ดารุมะที่เขาพูดกันอยู่ตอนนี้คือเป็นชื่อของร้านอาหารนะคะ แต่ไม่เกี่ยวกับเราค่ะ อ๋อ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้องๆคงได้ยินคำว่าดารุมะกันเยอะใช่ไหมคะ อย่างที่จี้สงสัยนั่นแหละ คือจริงๆแล้วเขาเป็นชื่อของร้านอาหารญี่ปุ่น แต่ร้านอาหารร้านเนี้ยเขาเอาชื่อมาจากตัวนี้ค่ะ นี่แน่เนี่ยที่ป้าปิ๋วทำไป โอ้ยไม่ใช่ อันนี้ดารุเมียว อันนี้ค่ะ ดารุมะ อันนี้ป้าปิ๋วทำจำลองนะคะ เป็นกระดาษตัดแต่ตัวจริงเขาจะเป็นคล้ายๆเป็นไม้หรือเป็นเปเปอร์มาเช่ค่ะ เป็นตุ๊กตาขอพรของชาวญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งตุ๊กตาตัวเนี้ยมีที่มานะจี้ คือมาจาก ท่านดารุมะ หลวงพ่อดารุมะ หรือปรมาจารย์ตักม้อ หรือท่านโพธิธรรมค่ะ ตรงเนี้ยน่าสนใจ แต่วันนี้คลิปนี้ป้าปิ๋วไม่ได้ทำดารุมะหรอกค่ะ ป้าปิ๋วจะทำฮิฮิดารุมะ ซึ่งเป็นโปเกมอนร่างสองของ โปเกมอน ที่ชื่อดารุมะค่ะ ตามภาพนะคะนี่ป้าปิ๋วยังเล่นโปเกมอนอยู่นะ เลเวล สี่สิบสาม แล้ว เดี๋ยวเราจะเริ่มทำกันเลย แต่คราวนี้ป้าปิ๋วจะไม่อธิบายวิธีทำละ เราจะมาคุยกันเรื่องของหลวงพ่อดารุมะค่ะ มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยน่าสนใจ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังระหว่างที่ทำไปนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ฮิฮิดารุมะที่จะทำนี้เป็นโปเกมอนร่างอีโวของดารุมะกะค่ะ ตัวนี้ค่ะ คงจะไม่อธิบายวิธีทำอะไรเยอะนักนะคะ เพราะว่าน้องๆที่สนใจก็ดูตามภาพคงพอเข้าใจนะคะ วิธีทำก็คล้ายๆกับที่ป้าปิ๋วทำปูเสฉวนไปแล้วนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิกเข้าไปดูเลยค่ะ วางลิงก์ให้ดูข้างบนแล้วนะคะ แล้วทีนี้ฮิฮิดารุมะเกี่ยวข้องกับท่านตักมอผู้ก่อตั้งวัดเส้าหลินยังไงบ้าง มาดูกันค่ะ ดารุมะกะนี้นะคะ เป็นโปเกมอนที่สร้างด้วยแรงบันดาลใจจากตุ๊กตาดารุมะค่ะ ซึ่งดารุมะนี้เป็นตุ๊กตาขอพรของชาวญี่ปุ่น คนญี่ปุ่นก็จะใช้ขอพรในช่วงปีใหม่ค่ะ ตอนแรกนะป้าปิ๋วก็ตั้งใจว่าจะทำคลิปชวนน้องๆทำตุ๊กตาดารุมะในช่วงใกล้ปีใหม่ค่ะ แล้วเราจะได้ขอพรในวันปีใหม่ด้วยกัน แต่คลิปนี้เราทำฮิฮิดารุมะไปก่อนแล้วกันเนาะ อ้าว ถึงตรงนี้ใช้เทปสีแดงติดให้ทั่วเลยค่ะ ได้แล้วตัวสีแดง อ่ะ พอใจแล้วนะคะตรงนี้
แขนต่อไปใช่ไหมป้าปิ๋ว
แขนสองข้างขาแล้วก็คิ้วแล้วก็ตา แต่ว่าเออลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะคะ ตุ๊กตาดารุมะเนี่ยเขาจะไม่มีแขนไม่มีขานะคะ เพราะว่าเขาจำลองมาจากหลวงพ่อดารุมะเนี่ยตำนานเล่าว่าหลวงพ่อดารุมะนะคะ ท่านจะนั่งสมาธิบำเพ็ญเพียรหันหน้าเข้าหาผนังถ้ำเนี่ยเป็นเวลานานถึงเก้าปีจนแขนขา อันนี้ตำนานญี่ปุ่นนะคะเก้าปีผ่านไปแขนขาเน่าเปื่อยหลุดออกจากร่างค่ะ ก็เลยสร้างตุ๊กตาดารุมะที่ไม่มีแขนไม่มีขาค่ะ แต่ว่า ป้าปิ๋วเดานะ คือถ้านั่งสมาธิของคนเราเนี่ย ขัดสมาธิใช่ไหมคะ ไม่เห็นขา แล้วก็เอามือวางไว้ที่ตักไม่เห็นแขน ก็คือมองไม่เห็นแขนไม่เห็นขาค่ะ แต่จริงๆแล้ว แขนขาอาจจะไม่ได้เน่าเปื่อยอย่างในตำนานก็ได้ไง แต่ว่าใครที่ไปมองเห็นแล้ว ก็เหมือนท่านไม่มีแขนไม่มีขา อันนี้เรื่อง ก็เป็นเรื่องเล่าต่อๆกันมานะคะ อยากเล่าเรื่องของหลวงพ่อดารุมะค่ะ อีกชื่อหนึ่งคือพระโพธิธรรมนะคะ หรือภาษาจีนเรียกท่านว่าท่านตักม้อค่ะ ท่านเป็นพระภิกษุนิกายมหายาน ชาวอินเดียค่ะ ท่านเดินทางจากประเทศอินเดียนะคะ เพื่อมาเผยแพร่ศาสนาที่ประเทศจีน โดยที่ผ่านมาเนี่ยท่านศึกษาธรรมะในแนวทางคำสอนที่เรียกว่าฌาน หรือภาษาจีนเรียกว่าฉาน หรือภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าเซนค่ะ คุ้นๆไหมคะ ใช่แล้วค่ะ ท่านเป็นผู้ก่อตั้ง นิกายเซนที่ชาวญี่ปุ่นเคารพนับถือค่ะ ไม่เพียงแค่นี้นะคะ ท่านยังเป็นผู้ก่อตั้งสำนักเส้าหลิน วัดเส้าหลิน แปลว่า วัดป่าบนเขาเส้าซื่อค่ะ วัดเส้าหลินที่พวกเรารู้จักก็ ได้ยินชื่อกังฟูเส้าหลิน พลังลมปราณต่างๆ ว่ากันว่าปรมาจารย์ตักม้อเป็นผู้คิดค้นขึ้นค่ะ แล้วเกี่ยวกับตุ๊กตาดารุมะอย่างไรคะ นิกายเซนเผยแผ่จากจีนไปถึงญี่ปุ่น คนญี่ปุ่นนับถือหลวงพ่อดารุมะค่ะ ก็เลยมีการคิดสร้างตุ๊กตามอบให้เด็กๆ เป็นการจำลองรูปลักษณะของท่านดารุมะค่ะ คิ้วเข้ม ตาคม เหมือนคนอินเดีย และท่านสวมจีวรสีแดงค่ะ ภาพนี้เป็นภาพโบราณค่ะ ผลงานช่างเขียนชาวญี่ปุ่นค่ะ ตุ๊กตาดารุมะรุ่นแรกก็จะมีสีแดงนะคะ ตรงนี้ค่ะคิ้วของน้องฮิฮิดารุมะนี้ป้าปิ๋วลองใช้ขนนกดูนะคะ แต่ระบายสีแล้วสีติดยากยากน่ะ น้องๆที่จะทำลองคิดวัสดุใหม่นะคะ ต่อกันนะคะ ด้วยลักษณะการไม่มีแขนไม่มีขาของตุ๊กตาดารุมะนี้ล่ะค่ะทำให้เป็นตุ๊กตาล้มลุก เป็นตุ๊กตาที่จะมอบให้เด็กๆ แล้วก็แฝงบทเรียนสอนใจค่ะ คนเราล้มได้ต้องลุกได้ ดังเช่นสุภาษิตญี่ปุ่นค่ะ ล้มเจ็ดครั้งลุกแปดครั้งค่ะ ไปตำนานการนั่งสมาธิจนไม่เหลือแขนขานี่อาจจะเป็นการมุ่งเน้นถึงคำสอนของหลวงพ่อดารุมะนะคะ ท่านจะสอนให้เราชำระล้างจิตใจ อดทนรับผิดชอบการกระทำของตนเอง แล้วก็ ให้ความสำคัญต่อการทุ่มเททำสิ่งที่ตนทำได้ให้ดีที่สุด แล้วเราก็จะประสบความสำเร็จค่ะ แล้วตรงนี้ค่ะพวกเรา เสร็จแล้วค่ะ ฮิฮิดารุมะนะคะ อาจจะดูตะมุตะมินิดหน่อยนะคะ ดูบางมุมก็ดูคล้ายๆปูเสฉวน ฮิฮิดารุมะค่ะ รับกับน้องอีวุยคนนี้ ดูน่ารักน่าเอ็นดูนะ เอาละเรามีตุ๊กตาใหม่หนึ่งตัวแล้วคำว่าฮิฮิดารุมะนะคะ เออบังเอิญอะป้าปิ๋วเปิดดูในโปเกเด็กนะคะฮิฮิดารุมะนี่เป็นโปเกมอนหมายเลขห้าห้าห้าแต่คำว่าฮิฮินี่ไม่น่าจะเกี่ยวกับเสียงหัวเราะนะคะห้าห้าห้าก็เหมือนกันก็ไม่เกี่ยวกับเสียงหัวเราะป้าปิ๋วลองไปถามคุณยายดูแล้วคุณยายเดาว่าคำว่าฮิฮิน่าจะ แปลว่าไฟหรือความร้อนนะคะอันนี้ไม่แน่ใจเนาะเดี๋ยวต้องลองเช็คดูอีกทีนะคะถ้าถ้าเจออะไรใหม่ๆแล้วก็จะมาเม้นเพิ่มเติมในคอมเมนต์นะคะ หรือว่าน้องคนไหนมีความรู้เรื่องนี้ก็ช่วยเม้นบอกกันด้วยนะ สำหรับวันนี้ก็คงจบเท่านี้ละค่ะได้ตุ๊กตาหนึ่งตัวแล้วก็ได้ทำความรู้จักกับหลวงพ่อดารุมะนะคะ แล้วคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะคะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะคะจะได้กลับมาเจอกันอีกค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย